สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้กลางวันนี้พี่สุจะมาทำลาบอีกหน่อยนึงค่ะ วันนี้หลายอย่าง ต้มน้ำนิดนึงค่ะ ให้เดือด ก็ ของเรา วัตถุดิบก็ไม่ค่อยจะมีอะไร <laughs> ก็มีเห็ดนะคะ มีเห็ดฟาง 5-6 ดอกนะคะ เพราะว่ามันมีหลายอย่างที่จะทำอ่ะ พี่สุจะทำหลายอย่าง แล้วก็เห็ดหูหนูขาวครึ่งดอกนะคะ แล้วก็มีต้นไอ้นี่ อะไรอ่ะ ผักชีฝรั่งสักประมาณ ต้นหนึ่งอะค่ะ มันมี 2-3 ใบ แล้วก็หัวหอม 5-6 หัวนะคะ หัวหอมจะชอบใส่เยอะหน่อย แล้วก็ มีใบสะระแหน่ แล้วก็ต้นหอมค่ะ นะคะ มีอยู่ประมาณแค่นี้ ค่ะ ส่วนนั้นเราก็ใช้ซีอิ๊วขาว แล้วก็ ผงปรุงรสนะคะ ผงปรุงรสซีอิ๊วขาว ก็ไม่มีอะไรมาก มีน้ำตาลทราย แล้วก็มี ข้าวคั่วหน่อยนึงค่ะ มีข้าวคั่วหน่อยนึงนะคะ แล้วก็พี่สุ ไม่ได้ใช้ พี่สุไม่ได้ตำพริกป่นนะคะไม่ใช่ใช้พริกป่น พี่สุจะใช้พริกแดงจินดานะคะ พี่สุตำไว้ประมาณ6เม็ดนะคะ 6-7 เม็ด เพราะว่าพริกป่นมันทานไม่ค่อยดี แต่ถ้าเพื่อนๆยังติดกับพริกป่นทานได้นะคะ ก็ทำพริกป่นไปค่ะ แล้วก็ มีใบผักอันนี้ ชอบทานใบผักอันนี้ค่ะ ผักกาดหอม เพราะว่าจะนิ่ม แล้วก็ ผัก กะหล่ำปีสดนะทานไม่ดีนะคะ กะหล่ำปีสดไม่ดีก็เลยจะเลี่ยงมาตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดนิดนึงค่ะ พี่สุเร่งไฟนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราจะต้มเห็ดกันค่ะ พี่สุก็จะใส่ เห็ดลงไปค่ะ นี่ต้มนานนิดนึง ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ค่ะ ต้ม เดี๋ยวพี่สุจะใส่เห็ดหูหนูขาวลงไปค่ะ ค่ะ น่าจะสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวดับไฟ แล้วพี่สุจะเอาไปเท เอาน้ำออกค่ะ มองเห็นไหมเอ่ย <coughs> โอเคใส่หอมไปค่ะ ใส่ไปให้หมดเลยค่ะ เพราะว่าเราชอบใส่หอมเยอะๆนะคะหัวหอมลงไป อ่ะ พี่สุจะใส่ ปกติมะนาวลูกหนึ่งพี่สุจะใส่ ซีอิ๊วขาวประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ โอเค แล้วก็จะใส่ น้ำตาล ประมาณ ช้อนหนึ่งค่ะ ก็จะใส่มะนาวลงไปนะคะลูกหนึ่ง ได้แล้วค่ะ แต่ว่า ใส่ผงปรุงรสไปนิดนึงเพื่อดึงรสนิดนึงค่ะ ใช้ได้ละ ผงปรุงรสไปนิดนึงค่ะ ประมาณช้อนชาหนึ่ง <coughs> จากนั้นเราก็ใส่นี่ไปเลยค่ะ ใบ ผักชีฝรั่งใส่ไป ใส่อันนี้ไปค่ะ ต้นหอมแล้วก็ ใบสะระแหน่ค่ะใส่ไปให้หมด ใบสะระแหน่ก็หลายๆกิ่งตามชอบค่ะ เสร็จแล้วก็นี่ค่ะ พี่สุตำพริกเอาไว้ ใส่ลงไปค่ะโคก แล้วก็ใส่ ข้าวคั่วลงไปค่ะ อะไรไปบางทีมันจะน้ำมันจะออกไม่ทันพี่สุชิมรสอีกทีนึงค่ะ ขอใส่ ซีอิ๊วขาวไปอีกนิดนึงค่ะสักช้อนโต๊ะนึง <coughs> เพราะน้ำเขาออกมาอีก โอเคค่ะ ตักใส่จานเลย ค่ะ ลาบเห็ดค่ะลาบเห็ดของพี่สุ น้ำใหญ่ๆ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยว เรามีพริกอีก ค่ะถ้าเพื่อนๆยังชอบใส่กับอะไรนะพริกป่นใส่ได้นะคะพี่สุไม่ค่อยทานพริกป่นแล้ว สุจะใช้เป็นพริกแดงจินดาตำเอาค่ะ ไม่แตกต่างค่ะแต่พริกป่นมันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งแต่เราจะใส่พริกอันนี้แทนเพราะว่าทานเยอะๆอันตรายนะคะ มีสิทธิ์เป็นมะเร็งได้เพราะว่า มีเพื่อนทานกัน2คนนะคะทานแต่พริกป่นเยอะๆนานๆทานทีนึงอะค่ะพี่สุจะไม่ได้ทานบ่อย ค่ะ ก็ใส่ไปค่ะ ใบสะระแหน่มีอีกเยอะแล้วก็โปรยลงไปค่ะ นี่ค่ะ ใบสะระแหน่ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ลาบเห็ดค่ะ อย่าลืมช่วยกดติดตามกดกระดิ่งให้พี่สุด้วยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ